สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิค Essential SQL Pivot Table การสร้างรายงานสรุปข้อมูลด้วยคำสั่ง Pivot Table ในภาษา SQL กับผม อาจารย์สราวุธแดงมาก สาขาวิชาระบบสารสนเทศ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น SQL Server สองพันสิบเจ็ด Express Edition นะครับ กับ Microsoft SQL Server Management Studio นะครับ ในเรื่องของ Pivot Table นะครับ ถ้าเราเอ่ยคำว่า Pivot Table นะครับ กับโปรแกรม Microsoft Excel เนี่ย หลายคนก็อาจจะเคยใช้ฟังก์ชันนี้กันบ้างนะครับ ซึ่ง Pivot Table เองเนี่ย มันก็เป็นรูปแบบตารางนะครับ ที่เป็นแบบ Interactive นะครับก็เป็นอย่างที่รู้กันก็คือใช้ในการจับกลุ่มข้อมูลนะครับ หรือทำการสรุปข้อมูลที่เป็นจำนวนมากๆนะครับจำนวนมากมายมหาศาลนะครับ มาเป็น format ที่ชัดเจนนะครับ อ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ถ้าเราบอกว่าเป็น format ที่ชัดเจนอ่านง่ายเข้าใจง่าย เราก็จะไปโฟกัสกันถึงเรื่องรายงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งพอสรุปเป็นข้อมูลที่เป็นรายงานออกมาแล้วเนี่ย ก็จะสามารถนะครับประเมินหรือว่าส่งให้กับผู้บริหารเนี่ยในการตรวจสอบประเมินผลหรือว่าจะเอาข้อมูลนี้ไปใช้ตัดสินใจอะไรบางอย่างได้นะครับ ซึ่งการสรุปข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของเอาคอลัมน์เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยไปวางไว้ในแต่ละคอลัมน์ ข้อมูลดังกล่าวก็จะเป็นข้อมูลที่สรุปแล้วนะครับ ก็จะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ซึ่งตัวอย่าง Pivot Table เนี่ยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ ถ้าในเชิงของ Database เนี่ยเราจะมีทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ จะเป็นไฟล์ Original นะครับ เวลาเรา query ข้อมูลออกมาเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นว่าเราจะมี ถ้าดูจากตัวอย่างเราจะมีอยู่ สอง คอลัมน์นะครับ ก็มีคอลัมน์ที่เป็น degree นะครับ กับคอลัมน์ที่เป็น sex นะครับ ซึ่งในความหมายของเอ่อทั้งสองคอลัมน์นี้นะครับ ของเอ่อตารางนี้เนี่ย ก็จะบอกว่านะครับ มีการจบนะครับ ปริญญานะครับ แล้วก็เพศอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละคนนะครับ แต่ว่าทางด้านซ้ายมือที่เป็นสีเหลืองที่เขียนว่า Pivot Table แล้วเรียบร้อยเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์ก็จะเป็นแบ่งซ้ายขวาเหมือนกัน ก็คือเป็น degree แล้วก็มีการแยกนะครับ เป็น male เป็น female นะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ male กับ female เนี่ยงอกขึ้นมาแล้วก็มีตัวเลขสรุปนะครับ สรุปจากไหนก็คือสรุปจากตัวเพศนะครับ เราเอา degree เป็นตัวตั้งนะครับ จะสังเกตสังเกตเห็นว่านะครับตรง original เนี่ยนะครับ มันจะมีข้อมูลที่เป็น ดีกรีที่เป็นปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ปริญญาตรีกับปริญญาโทเนี่ยซ้ำๆกันเยอะมากมายเลยนะครับ แต่ทางด้านขวามือเนี่ยนะครับที่เป็น Pivot Table แล้วเรียบร้อยเนี่ยจะกรุ๊ปเหลือแค่ปริญญาตรี และปริญญาตรีกับปริญญาโทนะครับ เพียง สอง record เท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับที่เป็นคอลัมน์ที่เป็น male กับ female เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าก็จะเป็นตัวเลข สี่สิบสอง สี่สิบสอง เก้า แล้วก็ เจ็ด อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขสรุปตามเพศนะครับ ก็อธิบายได้ว่านะครับปริญญาตรีเนี่ยนะครับเป็นผู้ชายสักสี่สิบสอง คน เป็นผู้หญิง สี่สิบสอง คนนะครับ และคนที่จบทั้งปริญญาตรีกับปริญญาโทเนี่ยมี เก้า คนกับ เจ็ด คนนะครับสองอันนี้แตกต่างกันตรงที่ว่านะครับทางด้าน ซ้ายมือเนี่ยนะครับเราถ้าเราจะดูข้อมูลเนี่ยมันดูยากนะครับ ดูลำบากคือเราจะต้องเป็นคนนับเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้คำสั่งที่เป็น Pivot Table แล้วนะครับ ข้อมูลดังกล่าวก็จะมาสรุปให้เราเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเรามองปุ๊บเราก็รู้ได้ทันทีเลยนะครับว่า มีใครนะครับ เพศไหนนะครับ จบปริญญาอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งอารมณ์ของ Pivot Table ก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดู รูปแบบคำสั่ง Pivot Table กันบ้างนะครับออขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตสรุปนะครับ เป็น ประมาณ สาม ส่วนด้วยกันนะครับสำหรับรูปแบบคำสั่ง Pivot Table นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ ส่วนบนสุดเนี่ยจะเป็นส่วนแสดงผลนะครับ ส่วนตรงกลางเนี้ยจะเป็นส่วนตารางให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นส่วน pivot หรือส่วนคำนวณนะครับอ่านะครับ เราจะค่อยๆดูไปทีละส่วนนะครับว่าแต่ละส่วนนั้นเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับ กับคำสั่ง Pivot Table นะครับ ในส่วนแรกนะครับเรา ผมอยากจะให้ดูในส่วนของตารางให้ข้อมูลก่อนนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับอ่ะนะครับ ส่วนที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับ เป็นส่วนของเรียกได้ว่าเป็นซอสของข้อมูลเลยด้วย ด้วยซ้ำนะครับ ก็คือว่าเป็นลักษณะของ จุดกำเนิดของข้อมูลนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลอะไรเอาไปทำการ Pivot Table เนี่ย เราจะต้องทำการ query ในส่วนนี้ ให้ได้ซะก่อนนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเขาบอกว่า select นะครับสำหรับการโชว์คอลัมน์แล้วก็คอลัมน์ที่ไว้ใช้สำหรับการคำนวณนะครับ แล้วก็ from your table ก็คือ table ที่เราสนใจนะครับ ซึ่งจากส่วนตารางให้ข้อมูลนี้ก็จะส่งผลกระทบนะครับถึงส่วนแสดงผลและส่วนที่จะทำการ pivot นะครับหรือส่วนคำนวณนั่นเองนะครับเเรา Query นะครับหรือนะครับ เอาข้อมูลในส่วนของตารางที่ให้ข้อมูลออกมายังไงนะครับ ข้อมูลในส่วนแสดงผลแล้วก็ข้อมูลในส่วนของการ pivot นั้น ก็จะเป็นไปตามในส่วนของตารางที่ให้ข้อมูลนั้นนะครับ ก็คือในในความหมายก็คือว่า field มันจะออกมา เท่ากันนะครับ หรือนะครับออกมาอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นในส่วนของ field ที่ไม่นอกเหนือจากส่วนของตารางที่ให้ข้อมูลในส่วนของตรงกลางนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของข้างบนนะครับ ก็จะเป็นส่วนในการแสดงผลนะครับสำหรับการ Pivot Table นะครับว่าจะมีอะไรโชว์ออกมาบ้าง แนวตั้งนะครับ และแนวนอนนะครับ จะมีอะไรมาแสดงผลบ้างนะครับ ในส่วนที่ที่เป็นส่วน pivot หรือส่วนที่เป็นส่วนของคำนวณนั้นนะครับ เราก็จะเป็นในส่วนของเอาข้อมูลที่สรุปไปยัดใส่ในส่วนของแสดงผลนะครับ ว่าในส่วนของการคำนวณนี้นะครับ เราจะคำนวณอะไรออกมาบ้างนะครับ เราจะสรุปข้อมูลอะไรออกมาบ้าง ที่จะไปใส่ในส่วนของการแสดงผลนะครับ ซึ่งถ้าเราพูดตรงนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะยังดูงงๆกันอยู่นะครับ แต่ว่าอยากจะให้จำในส่วนที่นะครับสำคัญก็คือในส่วนของตารางให้ข้อมูลนะครับ ว่าในส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องทำการ query ซะก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยค่อยเอาในส่วนของการ query นะครับ ไปกระจายตามส่วนให้ข้อมูล แล้วก็นำไปคำนวณในข้างล่าง ก็คือในส่วนของ pivot หรือส่วนคำนวณนั่นเองนะครับ ซึ่ง ย้ำกันอีกทีนะครับว่าในส่วนของการแสดงผลกับในส่วนของการ pivot นั้นนะครับ ข้อมูลจะต้องมาจากส่วนตารางที่ให้ข้อมูลนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าดูจากในภาพเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า select star from นะครับ from ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเราเอา from จากในส่วนตารางที่ให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็มีการ pivot ก็คือคำนวณ จากส่วนของการให้ข้อมูลนี้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ออนอกจากเราจะ select star from แล้วเนี่ย เราจะยังสามารถ select แล้วโชว์ข้อมูลแล้วมีการเปลี่ยนนะครับ การแสดงผลได้ด้วยนะครับ นั่นมีการ alias ก็คือการตั้งชื่อใหม่ ของคอลัมน์นั้นๆ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตเห็นนะครับว่าเจ้าตัวคอลัมน์ตัวนับเนี่ยในส่วนของตารางที่ให้ข้อมูลเนี่ยตัวนับต่างๆเนี้ยมันอาจจะมีนะครับ detail ข้อมูลนะครับใน field field เนี้ยมากมายนะครับ เช่นถ้าเป็น field ที่เป็น field เพศเนี่ยมันอาจจะมีทั้งเพศชายเพศหญิงนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเพศชายเพศหญิงเองเนี่ยก็สามารถที่จะกระจายไปส่วนแสดงผลได้เช่นเดียวกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับมีคำอาจจะมีคำถามว่านะครับเรา select มาแค่ สอง คอลัมน์ทำไมกระจายได้ไปถึง สาม คอลัมน์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเจ้าตัวนับนะครับ เจ้าตัวคอลัมน์ที่เป็นตัว ตารางให้ข้อมูลนั้นเนี่ยมีนะครับบริบทของข้อมูลที่แตกต่างกันอยู่หลายตัว เราต้องการจะเอา ข้อมูลบริบทที่เป็นหลาย ๆ ตัวเนี้ยกระจายออกไปเป็นแต่ละคอลัมน์เนี่ยเราสามารถที่จะดึงขึ้นไปแสดงผลได้นะครับ ก็เมื่อกี้เลยยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นในเรื่องของเซ็กส์หรือว่าเพศเนี่ยแน่นอนว่าเราจะแบ่งเป็นเพศชายกับเพศหญิงใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะกระจายเป็นเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับ แล้วก็ตัวนับข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวนับว่าเพศชายและเพศหญิงเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ เมื่อแสดงผลเมื่อ query ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ทำการรันเนี่ยเจ้าตัวนับทั้งหลายก็จะไปกระจายตามกลุ่มเงื่อนไขต่างๆนะครับ ที่อยู่ในส่วนของแสดงผลนั่นเองนะครับ ครับ จากที่เราได้เรียนรู้ทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่อง Pivot Table ไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอตัว syntax รูปแบบหน้าตาการเขียนโค้ดก็ดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาลองเอเขียนโค้ดจริงๆนะครับในโปรแกรมนะครับ Management Studio นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเวลาที่เราต้องการที่จะ present ข้อมูลเนี่ยหรือว่าต้องการจะทำรายงานอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องมาสำรวจข้อมูลก่อนว่าข้อมูลใน Database ของเราเนี่ยเราต้องการจะเอาตัวไหนนะครับออกมาทำเป็นรูปแบบของรายงานนะครับ อย่าง เดี๋ยว ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับตารางนี้นะครับ อ่ะนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นสอง field นะครับ ก็จะเป็น field degree และ field sex นะครับในตาราง ที บี employee นะครับ เมื่อเรากด execute run ออกมาก็จะพบว่านะครับ ข้อมูลตรงนี้มันจะแสดงผลนะครับก็คือเอ่อ degree นะครับแล้วก็ sex นะครับ ซึ่งออพอดีเมื่อกี้ตัดมาจากตารางตัวใหญ่นะครับ ตารางตัวใหญ่จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ นะนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ในส่วนที่เราจะสนใจ เอาข้อมูลมาทำเป็นรายงานนะครับ เราจะสนใจตรง degree นะครับ แล้วก็ตัว sex นะครับ เราต้องการจะรู้ว่านะครับ คนที่จบในระดับต่างๆเนี่ยมีเพศอะไรอยู่บ้างนะครับ เราก็คัดเลือกมาแค่สอง field นะครับ นั่นคือ field degree แล้วก็ field sex นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการ pivot table กันนะครับ เริ่มตั้งแต่ ส่วนที่ เป็นส่วนที่ให้ข้อมูลก่อนนะครับ หรือเป็นส่วนที่เป็นส่วนกำเนิดข้อมูลนะครับ เราก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะต้องทำการ query ให้ให้ออกเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการนะครับ query ในส่วนของการแสดงผลนะครับ การแสดงผลนั้นอย่างที่บอกนะครับ เราจะต้องเอาส่วนที่นะครับ ต้นกำเนิดข้อมูลนั้นเอาไปกระจายนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะครับ select นะครับ star นะครับ แล้วก็ from แบบนี้นะครับ เราก็เปิดวงเล็บตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ รับข้อมูลในส่วนที่ให้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ขออนุญาตพิมพ์เยื้องมานิดนึงนะครับ นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราสามารถ select star from ในส่วนที่ให้ข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ temp table ตรงนี้ซะหน่อยนะครับ as นะครับ dt แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการ pivot นะครับ เราก็ใช้คำสั่งนะครับ pivot table นะครับ pivot แบบนี้นะครับ เมื่อพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้น error ใดๆ ก็คือมันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าพิมพ์ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำการ pivot นะครับ ก็เราจะใช้วิธีการนับแล้วกันนะครับ นับก็คือเราใช้วิธีเขานะครับ นะครับเขานะครับ เราเขาอะไรครับ เราเขาตัว sex นะครับ เราจะเอาตัว sex นะครับ เป็นตัวเป็นตัวนับนะครับ อ่านะครับ เราใส่วงเล็บให้มันด้วยนะครับ เขาในวงเล็บ sex นะครับ for นะครับ for อันนี้เราจะทำการอ่าเขาเขาจะถามว่าเราจะ pivot table เราจะทำการนับตัวนี้ไปหาคอลัมน์ตัวไหนนะครับ เราก็บอกว่าเราไปหาคอลัมน์ที่ชื่อว่า sex นะครับ sex เหมือนเดิมนะครับ นะครับ เมื่อ sex นั้นมีค่านะครับ หรือว่า in อะไรครับ in ค่าก็คืออย่างที่เราเห็นนะครับ ค่าของมันเนี่ย ค่าของใน sex เนี่ยนะครับ บริบทของมันคือมีแค่ หนึ่ง กับ สอง ซึ่ง ในกรณีนี้เนี่ยนะครับหนึ่งแทนเพศชาย สอง แทนแทนเพศหญิง นะครับ เราก็บอกว่าเขา sex นะครับ ให้นับ sex เมื่อ sex นั้นมีค่าอยู่ในนะครับหนึ่ง และ สอง แบบนี้นะครับ สองแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมวงเล็บปิดให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งนะครับ ตั้งชื่อ temp table ให้มันด้วยนะครับ as แบบนี้นะครับ pvt นะครับ ซึ่งตัว as dt กับ as pvt ตรงนี้เนี่ยนะครับ เอ่อก็ไม่ได้หมายนะครับว่าจะตั้งเป็นชื่ออะไรนะครับ แต่ขอให้ตั้งให้ตั้งชื่อให้สื่อ ความหมายหน่อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะเมื่อได้โค้ดตรงนี้มาแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะลองรันดูนะครับ อ่านะครับ ก็ ปรากฏว่านะครับ ข้อมูลที่ได้ก็คือนะครับ degree นะครับ degree นี่ก็จะบอกว่ามีแถวอะไรเป็นแนวตั้งบ้างก็คือเอ่อ มีค่าที่เป็นไปได้ก็คือปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาตรีกับปริญญาโทนะครับ แล้วส่วนที่เป็นคอลัมน์ด้านบนนะครับ ส่วนที่เป็นคอลัมน์ด้านบนจะสังเกตเห็นว่าเป็นคอลัมน์หมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองนะครับ นั่นหมายความว่า หนึ่ง แสดงเป็นเพศชาย สอง แสดงเป็นเพศหญิงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นปริญญาตรีเนี่ยเพศชายจะมีทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน เพศหญิงจะมี สี่สิบสอง คน แล้วก็จบทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทนี่นะครับ เพศชายจะมี เก้า คน เพศหญิงจะมี เจ็ด คนนะครับ แล้วก็นะครับจะสังเกตเห็นว่า หนึ่ง กับสองเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสื่อความหมายสักเท่าไหร่นะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อให้เป็น male กับ female ได้นะครับ ด้วยการที่เรามาโฟกัสที่ส่วนของการแสดงผลนะครับ เราเอาเครื่องหมาย star ออกนะครับ แล้วเราก็พิมพ์นะครับ field แรกนะครับก็คือ degree นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็มาระบุว่านะครับ อย่าลืมลูกน้ำนะครับหลัง degree นะครับ ระบุว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยให้ Alice นะครับ หรือว่าตั้งชื่อให้มันนะครับ เป็น male นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นนะครับค่าที่เป็นเลขสองหรือว่าค่าที่แทนเพศหญิงเนี่ยให้ตั้งชื่อใหม่นะครับ ให้เป็น female แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ พอพิมพ์ให้ได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองรันใหม่นะครับ เมื่อรันใหม่ดูเราก็จะพบว่านะครับดีกรีนะครับก็จะเป็นค่าเดิมนะครับปริญญาตรีปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับ male นะครับ อันนี้เป็น หัว field หรือว่าหัวคอลัมน์เนี่ยมาแล้วนะครับ มี male กับ female นะครับ ก็จะทำให้รายงานของเรานั้นนะครับ สมบูรณ์สื่อความหมายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของอ การ query pivot table แบบไม่ซับซ้อนนะครับ ก็คือเออตรงส่วนส่วนที่ให้ข้อมูลนั้นเนี่ยนะครับ เรา select มาแค่ตารางเดียว นะครับ ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการทำ pivot แบบ table เดียวนะครับ ไม่ได้ มีการทำการจอยกันหลาย table นะครับ คราวนี้ก็ ในส่วนถัดมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำ pivot table นะครับ ชนิดที่ว่านะครับ ข้อมูลนะครับ หรือต้นกำเนิดข้อมูลเนี่ยหรือส่วนให้ข้อมูลเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ตารางนะครับ นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีการจอยกันไม่ว่าจะเป็นการจอยลักษณะต่างๆ แต่ตอนนี้เนี่ยขอโฟกัสไปที่ inner join ละกันนะครับ คราวนี้เนี่ย ตัวรายงานที่เราอยากจะได้นะครับ เราอยากจะได้ ตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม query ให้ดูนะครับ select star from ที บี order นะครับ อยากได้แบบนี้นะครับ เราอยากจะรู้ว่านะครับ พนักงานคนไหนนะครับ ขายของได้จำนวนกี่ชิ้นนะครับ แล้วของชิ้นนั้นนะครับ เป็นสินค้าอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราจะใช้ทั้งหมด สาม ตารางด้วยกันนะครับ ในการที่จะมาทำการ pivot กันนะครับ ซึ่งเจ้าตัว ที บี Employee เนี่ยเราโฟกัสที่สมมุติว่าเป็นชื่อกันละกันนะครับ เราโฟกัสที่ชื่อนะครับ อยากจะรู้ว่าชื่อของแต่ละคนเนี่ยขายของได้นะครับ กี่ชิ้นนะครับ ซึ่งเราจะมาโฟกัสที่ quantity นะครับ ก็คือตัวตัวนี้นะครับนะครับ quantity ตัวเดียวนะครับ แล้วแต่ละ quantity นั้นเป็นสินค้าชนิดใดบ้างนะครับ ก็คือ product นะครับนะครับสามตัวแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ สินค้าเนี่ยในในตารางสมมุติเนี่ยเรามีทั้งหมด สิบ ชนิดด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะเอาทั้ง สาม ตารางนี้นะครับ มาทำการจอยกันนะครับ ก่อนที่จะไปทำการ Pivot Table นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มทำการจอยนะครับ เริ่มตั้งแต่การ select ธรรมดาเนี่ยนะครับ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ตามด้วย inner join นะครับ ที บี order ครับ ตั้งชื่อเป็นตัว O ก็แล้วกันนะครับ on นะครับ O จุดนะครับ M I D นะครับ เท่ากับอ่านะครับ เท่ากับอะไร ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็เราก็ใส่ก่อนนะครับว่า from นะครับ สมมุติว่าให้เป็น e ก็แล้วกันนะครับ e จุดนะครับ m I D นะครับ เพราะว่านะครับตาราง ที บี employee กับตาราง ที บี order เนี่ย เรามี primary key กับ foreign key เป็นตัว M I D ร่วมกันนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าพนักงานนะครับ ขายของได้จำนวนกี่ชิ้นนะครับ ทีนี้ในส่วนถัดมาเราอยากจะรู้ว่าแต่ละชิ้นนั้นเป็นสินค้าชนิดอะไรบ้างนะครับ ก็ทำการจอยอ่าเป็นสินค้าชื่ออะไรบ้างนะครับ ก็ทำการจอยอีกตารางหนึ่งนะครับ ที บี product นะครับ ตรงนี้สมมุติให้เป็นชื่อ P ก็แล้วกันนะครับ ก็ on นะครับ P จุดนะครับ pro ไอ ดี นะครับ เป็น ไอ ดี ของ ที บี product นะครับ แล้วก็ foreign key ซึ่งไปหา order ชื่อว่า O จุดนะครับ pro ไอ ดี แบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเรารันหมดมันก็จะออกมาหมดเลยนะครับ เราต้องการสนใจแค่บางบางคอลัมน์นะครับ บางคอลัมน์ เราต้องการสนใจ first name นะครับ ก็ first name อยู่ในในตาราง ที บี employee นะครับ ก็เป็น e จุด first name อย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับ เราสนใจ quantity นะครับ ก็ o จุด quan นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราสนใจนะครับ product นะครับ ก็ p จุด ก็เป็นชื่อสินค้านะครับนะเราสนใจแค่นี้นะครับ ก็ลองรันดูว่าซอสของเราหรือตัวให้ข้อมูลของเรานี้มาแล้วหรือยังนะครับ ก็มาแล้วนะครับ เรามาแล้วนะครับ คราวนี้รายงานที่เราอยากได้ เราอยากรู้ว่านะครับ ทั้งหมดเนี้ยนะครับ แต่ละคนเนี่ยขายสินค้าไปได้คนละกี่ชิ้นนะอ่ะขอโทษคนละกี่ครั้งนะครับ คนละกี่ครั้งนะครับ เรายังเรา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 อยากรู้ว่าขายไปได้คนละกี่ครั้งนะครับอ่ะคราวนี้เราก็ทำการ Pivot Table นะครับ คราวนี้ส่วนที่ให้ข้อมูลเนี่ยเราทำสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้เหลือส่วนที่ต้องการแสดงข้อมูลอ่านะครับ ต้องการแสดงข้อมูลแล้วก็ง่ายๆครับ select star นะครับ from นี้นะครับ เปิดวงเล็บไว้นะครับ เพื่อเอ่อเป็นการนะครับรองรับข้อมูลที่จะมานะครับ ใส่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ table temp table ให้มันด้วยนะครับว่า dt นะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับว่าเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ให้สื่อความหมายนะครับ แล้วก็เราเริ่ม pivot นะครับนะครับ pivot นี้นะครับ pivot อะไรบ้าง pivot ก็คือนะครับ เราต้องการจะนับนะครับ เราต้องการจะนับเขานะครับ เขาอะไรครับ เขา quantity อ่า quantity แบบนี้นะครับ เขานะครับจำนวนของ product นะครับ เป็นการนับการขายของแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ให้ครับ ให้กับ product นะครับนะการนับว่าจะขายขายไปได้กี่ครั้ง แล้วก็ไปจัดกลุ่มในแต่ละ field ที่ชื่อว่า product นะครับ เมื่อ product นั้น in นะครับ in อะไรบ้าง เราก็ต้องเอาชื่อแต่ละตัวมาใส่แล้วนะครับ ทีนี้มีอะไรบ้างครับ ก็มีสว่านไฟฟ้า อย่าลืมเปิดวงเล็บให้นะครับ เปิดวงเล็บให้ตัวหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ ใส่วงเล็บอีกรอบหนึ่งนะครับ สว่านไฟฟ้า นะครับ แล้วมีอะไรอีกครับ เลื่อยไฟฟ้านะครับ อ่า นะครับ หินเจียนะครับ หินเจียนะครับ หินเจีย อ่า หินเจียแล้วก็มาปั๊มลมนะครับ นะครับ ต่อด้วยอะไรดี รอกนะครับ รอก นะครับ เยอะมากนะครับ ประมาณสิบตัวนะครับ ขี้เกียจพิมพ์แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตวางเลยแล้วกันนะครับ อ่า นะครับ ครบสิบไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะ สิบตัวนะครับ เราก็อย่าลืมนะครับ ใส่วงเล็บปิดให้ด้วยนะครับ ใส่วงเล็บปิดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ปิดอีกทีหนึ่งนะครับ add อะไรครับ ตั้งชื่อนะครับ add อ่า พี วี ที แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองมารันกันดูนะครับ เมื่อโค้ดหน้าตาโค้ดนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็จะเป็น นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ ลองรันดูนะครับ อ่า นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ พอรันดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตัว first name เนี่ย ก็จะเป็นชื่อ ของบุคคลนะครับ ที่ขายของได้นะครับ จะสังเกตว่าชื่อเนี่ยจะไม่ซ้ำนะครับ เพราะว่าตัดซ้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตรงทางด้านตัวที่เป็น pivot เนี่ย ก็จะเป็นรายชื่อของ สินค้าต่างๆนะครับ สินค้าต่างๆ ก็จะมีตั้งแต่สว่านไฟฟ้าอะไรต่างๆที่เราระบุไว้ตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นตัว เป็นตัวคอลัมน์นะครับ หรือตัว field นั่นเองนะครับ แล้วก็หมายเลขต่างๆ ก็จะเป็นจำนวนนะครับของการขายได้ในแต่ละครั้ง เป็นครั้งของการขายได้นะครับ เป็นครั้ง นะครับของการขายได้นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นรายงานสรุปได้ว่าเออในใครขายได้จำนวนครั้งมากกว่ากันอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าคนแรกในคุณคำเนี่ยก็จะขายได้แทบทุกอย่างเลยนะครับ ขายได้แทบทุกอย่างเลย จะยกเว้นปั๊มลมอย่างเดียวนะครับ อันนี้เมื่อส่งรายงานออกไปหรือว่าเขียนโปรแกรมแล้วเนี่ย เราสามารถเอาโค้ดตรงนี้ไปฝังไว้ในโปรแกรมเพื่อออกเป็นรายงานเล็กๆ ให้เราดูได้นะครับ ก็จะเป็น โซลูชันหนึ่งนะครับของเออการเขียนโปรแกรมแล้วก็การดูแลฐานข้อมูลของเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ นะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ